อันใส่ให้เพิ่นไปซื้อ ขนมปังกับอีหยังสองสามอย่างเนาะค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ประจำกันปล่อยให้ไปผู้เดียวไหม บอกว่าซื้อมาสองสามอย่างบ่ต้องซื้อมาหลายมาตุนไว้ เอาจัว เนี่ย อันนี้คือนิสัยคุณสามี คันไปซื้อของนี่ปล่อยให้ไปผู้เดียวบ่ได้เด็ดขาดค่ะพี่น้องขนมาจน บ่มีหม่อง สิยัดในตู้ในหยังในช่องฟรีซช่องหยังเต็มหมด
I buy very little.
ให้กว่าเพิ่นสิกินเป็นปีเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ปล่อยไปผู้เดียวบ่ได้เด็ดขาด <laughs> วายวายของโปรดเพิ่นโอ้ โอ้ darling this a big one
Just a little bit, darling.
<sighs> This little bit, huh? When I leave you alone to shopping.
What? Oh, this is.
<laughs> ซื้อมาสองขวด ก็จะเป็นหลายอย่างเนาะค่ะ อันนี้คือปล่อยให้สามีไปซื้อของผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะจัดของเข้าตู้กันก่อน โอ้ยบอกว่าไปซื้อขนมปัง
Some stuff you don't have
ซื้อนั่นซื้อนี้น้อยๆ
in this.
เนี่ย อันแบบนี้แหละ อันก็สิมักจ่ม กันปล่อยให้สามีไป ซื้อของผู้เดียว เวลามาฮอดก็ต้องเอิ้นเฮาไปขนของซอย ขนของซอยบอกว่าให้ซื้อสองสามอย่างซื้อมาเฮ็ดหยังหลายแท้ เดี๋ยวก็กลับเมืองไทยอีกให้กว่าเพิ่นสิมาอยู่โดน ซื้อแต่ของมาตุนไว้ กินบ่ทันก็เน่าก็เสีย เฮ้ยเนาะ <laughs> อันคิดไว้แล้วว่า เอ๊ะ คิดถูกคือคิดผิดวะปล่อยให้สามีไปช้อปปิ้งผู้เดียว เพราะว่าคันอันปล่อยให้เลาไปช้อปปิ้งผู้เดียวยามใดมันสิเป็นจั่งซี้ตลอดค่ะพี่น้อง โอ้ย เนาะ อืม อืม อ่ะ ฟาด เหมาร้านกูสิเหมาร้านบ่พ่อใหญ่ โอ้ย นี่แหละอันจั่งว่าบ่อยากปล่อยให้เลาไปซื้อของผู้เดียวเด้อ ไปช้อปปิ้งอยู่เยอรมันเนาะค่ะมื้อนี้ มื้อเช้าอันพาขี้คร้าน อันเวียกอันหลายเนาะ อันเลยบ่ไปนำ เอ้ย ยังอีกสองถุงค่ะพี่น้อง
Just for 2 days, huh?
สองมื้อแล้วว่า สองมื้อ <laughs> โอ้ยเนาะพ่อใหญ่เอ๋ย เกิดมาเพื่อกินอีหลีเนาะ <laughs> อันนี้ก็เพิ่งว่าสิเฮ็ดมื้อนี้ซื้อมาอีกล่ะ ของเก่าบ่ทันกินหมดอยู่ จะแม่นบักนาวก็เต็มตู้อยู่ซื้อมาอีกล่ะ โอ้ยเนาะ นั่นติล่ะไงจม บักนาวสองถุงบักใหญ่เต็มตู้ซื้อมาอีกล่ะ โอ้ยเนาะ เจ้าเนาะเป็นอย่างนี้ ปล่อยไปบ่ได้อีหลี ปล่อยไปซื้อของผู้เดียว สั่งแล้วสั่งอีกว่า เอาน้อยๆ เอาสองสามอย่างตัวที่เฮาขาดเหลือ อย่างแอปเปิ้ล บิโอ ว้าว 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 ใส่หูซ้ายทะลุหูขวา ถึกจ่มบ่ล่ะบัดนี้ ไปแวะซื้อของอยู่สวิสนำ อยู่เยอรมันนำ เพราะว่าแดนนี่มันเป็นของสวิสเนาะ โอ้ยเนาะ เจ้า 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 มึงไวน์ค่ะพี่น้อง ซื้อไวน์มาสองขวด ไป คนมักกินไวน์เนาะ ปกติก็เราบ่ค่อยซื้อมาตุนเนาะ ไวน์เราจะซื้อมากิน หมดก็ซื้อใหม่ หมดก็ซื้อใหม่ เดี๋ยวสิได้พักแพ็คของเข้าตู้กัน พวกเนื้อพวกนั้น บ๊ายบายค่ะ ห้ามปล่อยให้สามีไปช้อปปิ้งคนเดียวเด็ดขาด โดยเฉพาะพ่อบ้าน บ้านอันเนาะ โอ้ย ประจำกันปล่อยให้ไปช้อปปิ้งผู้เดียว พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ อิตาลีเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ของเขาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ของกินต้องมาก่อน